ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการปลูกอยู่ปลูกกินในรั้วในสวนทุกคนนะคะเมื่อนี้ทางช่องมีกินมีใส่ แชนแนล นะคะจะพามาชม ต้นทุเรียนที่อายุหกปีนะคะ ที่กำลังให้ดอกนะคะ แรกๆว่าจะบ่เอานะคะจะบ่เอาดอกของปีนี้นะคะ เพราะว่าช่วงออกจาก ฤดูฝนเมื่อกี้คือเดือน ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเดือนตุลาคมนะคะ ต้นทุเรียนรู้สึกว่าจะเป็นโรคนะคะ อาจจะเป็นท็อปหรือพิเทียมนะคะ ถึงสามจุดนะคะก็เลย คิดว่า อาจจะ เฮ็ดให้ต้นทุเรียนตายนะคะก็เลยเลยบ่เอาหมากเลยบ่ใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะให้ได้ผลนะคะ แต่มารักษาแผลของต้นมารักษาโรคนะคะให้ต้นทุเรียนก่อนอันนี้คือแผลเก่าของต้นเอที่ที่เป็นเชื้อนะคะที่ติดเชื้อนะคะเขาใส่ ปูนแดงนะคะในการรักษาคือเอา เอามีดขูดเนื้อที่ ที่เสียออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาปูนแดงทานะคะ นี่คือแผลที่สองนะคะแผลที่สองที่ เป็นโรคนะคะมีแต่แผลใหญ่ๆนะคะ นี่คือแผลที่สามนะคะ เป็นโรค อยู่ เดือน ตุลาคมถึงพฤศจิกาธันวาคมยังบ่ทันได้หายดีนะคะคิดว่าคงคือสิบ่ได้ เอาหมากเอาผลแล้ว แต่ พอรักษาโรค พวกนี้ หายนะคะสังเกตเบิ่งว่าบ่มีน้ำเยิ้มออกมาก็เลยคิดว่ามันหายนะคะ เลยลองเอาปุ๋ยสูตรแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะคะ โรยไปประมาณสามขีด โรยรอบๆนะคะรอบๆทรงผุ่มเลยนะคะรอบๆนะคะแต่บ่บ่ให้ไป ไอให้ห่างจากโคนนะคะให้ห่างจากโคนอยู่ประมาณ หนึ่งแขนนะคะหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งช่วงแขนของเฮานะคะให้ห่างจากช่วง ต้นเนี่ยนะคะ ประมาณหนึ่งช่วงแขนนะคะนอกนั้นก็โรย ด้วยปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะคะ ล่องเบิ้งนะคะแล้วก็รดน้ำ นะคะรดน้ำตามปกติ ช่วงเมื่อกี้นี้คือสองมือนะคะสองมือ รดเทียหนึ่งนะคะ ช่วงที่ให้ปุ๋ยนะคะ ผลออกมาก็คือ ได้ดอกนะคะได้ดอกมา ดอกหนึ่งนะคะ จากคนที่บ่มีประสบการณ์ในการทำต้นทุเรียนบ่เคยมีต้นทุเรียนเป็น ให้หมากให้ผลแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกพวกหนึ่งคือดอกที่อยู่ส่วนนี้นะคะ ที่เห็น นะคะ ดอกที่เห็น อันนั้นคือครั้งแรกที่ออกบ่ได้ออกหลายนะคะ เพราะว่า คนทำบ่เฮ็ดบ่เป็นนะคะบ่รู้ว่าต้อง อ่างดน้ำหรือต้องเฮ็ดแบบใดนะคะ คิดว่ามันคงคือสิบ่ออกหมากออกผลแล้วล่ะนะคะ ก็เลย ทิ้ง แบบรดน้ำเพื่อ รักษาต้น จะเอา ผลผลิตในปีถัดไป แต่บังเอิญว่า ต้นทุเรียนต้นนี้ออกดอกมานะคะ ออกดอกมาก็เลย คิดว่า ความ ก็เลยคิดว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ย เขาหายแล้วก็ คงมีความอุดมสมบูรณ์พอที่จะออกดอกนะคะ ช่วงนั้นคือ จะมี ตะปุ่ม เหมือนเหมือนจะแท่งยอดออกมานะคะ เหมือนจะแท่งยอดออกมาเหมือนไอ้ไข่อยู่น้ำกิ่งน้ำหยางนี่แหละค่ะ แต่ดูแลบ่เป็นนะคะ ดูแลบ่เป็น มันก็จะกลายเป็น เป็นยอดลักษณะนี้นะคะ เป็นยอดออกมานะคะ ที่ที่ช่วงของมันจะเป็นยอดออกมาแบบนี้นะคะ เป็นยอดออกมาเลยคิดว่าคงบ่ได้ บ่ได้ผลนะคะ แต่บ่ได้งดน้ำค่ะ งดรดน้ำปกติคือสองมือ มือหนึ่งแล้วก็เว้นสองมือนะคะ ต่อมา บ่นาน กลายเป็นว่าได้ ดอกมาอีกนะคะ จากที่ใส่ปุ๋ยแปด สูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะคะ ได้ดอกมาอีกนะคะ นี่คือดอกชุดสองค่ะ ดอกชุดสองที่ออกมานะคะ ที่เห็นเนี่ย เริ่มออกมานะคะ เริ่มออกมานี่จากต้นก็ อาจจะเอาออกนะคะ กิ่งที่ออกดอกกลายเป็นว่าเป็นกิ่งที่บ่ค่อยสมบูรณ์เลยค่ะ เป็นกิ่งน้อยๆสังเกตว่าค่ะว่าเป็นกิ่งน้อยๆแต่กิ่งใหญ่ๆหลักๆจังสิกิ่งใหญ่ๆ จังสิกับบ่กับบ่ออกนะคะ กับบ่จับ นะนี่ยังเห็นกิ่งนี่กับบ่จับ แต่มาออกเป็นกิ่งน้อยๆแบบนี้ นะคะ เนี่ยยังเห็นกิ่ง กิ่งนี่ใหญ่ๆเนี่ย กับกับบ่จับนะคะไม่จับกิ่งเล็กๆก็เลยแปลกใจอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่คือต้นทุเรียนที่พึ่ง ที่พึ่งออกดอกครั้งแรกนะคะ ออกดอกครั้งแรกกิ่งนี่นี่ ออกดอกเยอะเลยนะคะ ก็แต่สำหรับผู้เพิ่นที่มีสวนทุเรียนก็บ่ถือว่าเยอะหรอกค่ะ แต่สำหรับคนที่ เพิ่งมีนี่รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นที่เห็นดอกทุเรียนในสวนของตัวเองเป็นครั้งแรกนะคะ ว่า จากที่เคยทำมาแล้วเนี่ย คิดว่ามันคงคือสิบ่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าตัวเองบ่มีประสบการณ์นะคะ แต่ผลออกมาแล้ว ได้ดอกได้แต่หมากแต่ผลนี่ยังบ่รู้ว่าจะจะได้บ่นะคะ ก็จะอัปเดตลงให้พี่ให้น้องได้ชมนะคะ ในตอนต่อไป คิดว่าจะเอาหมากไว้อยู่สักประมาณสี่หาหมากนะคะ สี่หาหมากหรือสี่หาผลของเฮานี่แหละนะคะ เพื่อว่าให้ฝึกฝึกต้นไว้ว่าให้ออกผลนะคะ เพื่อปีถัดไปเฮาก็เขาจะได้รู้ว่าการเลี้ยงลูกเลี้ยงผลของเขาเป็นแบบใดแล้วตัวของเฮาเองนี่ก็จะรู้ว่าไว้ผลซ้ำนี่ต้นทุเรียนของเฮาโทรมบ่นะคะ เพราะว่าประสบการณ์เฮาบ่มีเพิ่นบอกว่าต้องเรียนรู้ไปนำแล้วก็ดูสวนของตัวเองไปนำว่ามันเป็นแบบใดนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดตามหลักที่ที่เพิ่นแนะนำนะคะ ผลออกมาดีหรือบ่ดีนะคะ เกิดผลดีผลเสียต่อต้นทุเรียนของเฮาบ่อันนี้คือสิ่งที่เฮาจะต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทางช่องมีกินมีใส่ของเฮานะคะ จะลงข้อมูลความรู้ที่ได้จากการทำรั้วทำสวน ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเพื่อนำไปปรับใส่ในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ จะได้มีต้นทุเรียนมีสวนทุเรียนไว้อยู่ไว้กิน ในครัวเรือนของเฮานะคะสำหรับผู้เพิ่นที่มีสวนใหญ่เฮ็ดเป็นอาชีพอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็จะมีประสบการณ์สูงนะคะ มีประสบการณ์สูงแล้ววัตถุดิบหรือสิ่งต่างๆ ทั้งดินทั้งอุปกรณ์ของเพิ่นก็จะมีความพร้อมกว่ามือสมัครเล่นอย่างสวนของเฮานะคะ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนะคะ เพื่อรับชมเป็นกำลังแรงใจแล้วก็นำไปใส่ในรั้วในสวน หากมีข้อสงสัยที่อยากจะถาม และอยากจะแชร์ความรู้นะคะก็ฝากข้อความไปใต้คลิปของเฮานะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะสำหรับคลิปดอกการทำดอกของต้นทุเรียนครั้งแรกของเฮาในครั้งนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ